คลิปนี้ยายแต้วพามาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นรสชาติอร่อยๆแบบอีสานทานกันนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และรายละเอียดของเครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆอยู่ท้ายคลิปและก็จะมีดังนี้ น้ำใบย่านาง หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ปี๊บ มีทั้งแบบขูดแล้วและยังไม่ขูดยายแต้วจะทำให้ดูนะคะสำหรับวิธีขูดจะใช้ไม้จิ้มฟันแหลมๆหรือว่าเป็นเข็มก็ได้ค่ะ ลักษณะวิธีขูดก็แบบนี้นะคะ เสียบไม้จิ้มฟันลงไปแล้วก็ขูดเร็วๆ ยิ่งขูดเส้นเล็กเท่าไหร่หน่อไม้ก็จะยิ่งนิ่มเท่านั้นค่ะ และส่วนตรงข้อหน่อไม้ตรงไหนแข็งๆก็เฉือนออกไม่ต้องใช้นะคะ เพราะว่าไม่อร่อย วันนี้ยายแต้วจะใช้เป็นหน่อไม้ปี๊บความขมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าหากหน่อไม้เราเผาเองก็ขมมากกว่านี้นะคะ ถ้าหน่อไม้ยาวเกินไปก็มาตัดครึ่งแบบนี้ เสร็จแล้วก็นำไปล้างเอากลิ่นเปรี้ยวออก เติมเกลือลงไป1ช้อนชา แล้วตามด้วยล้างน้ำเปล่าประมาณ 1-2 ครั้ง และบีบให้สะเด็ดน้ำด้วยนะคะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงรอให้เดือด พอน้ำเดือดก็นำหน่อไม้ลงไปต้มเลยค่ะ ใช้เวลาต้มในน้ำเดือดๆก็ประมาณสัก5นาที ระหว่างที่รอเราก็จะมาโขลกข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวสารเหนียวแช่ในน้ำ3ชั่วโมง จากนั้นก็นำมาโขลกให้ละเอียดใช้ก็ประมาณครึ่งทัพพีหรือประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวเบือก็จะทำให้หมกหน่อไม้ของเรามีความชุ่มฉ่ำไม่แห้งเกินไปและไม่กระด้าง แล้วก็จะเพิ่มความอร่อยมากๆด้วยค่ะ แล้วก็จะมีพริกแห้ง หัวหอม กระเทียม ตะไคร้ซอย นำพริกแห้งไปโขลกก่อนค่ะ เติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา เกลือป่นก็จะช่วยให้พริกแห้งละเอียดเร็วขึ้น อันนี้ก็คือเคล็ดลับในการโขลกพริกแห้งนะคะ ถ้าพริกแห้งไม่กรอบใส่เกลือป่นลงไปนี่โขลกง่ายมากๆเลยค่ะ ตามด้วยหอมกระเทียมตะไคร้โขลกให้ละเอียด และสำหรับหน่อไม้ที่ต้มไว้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ หรือถ้าหากหน่อไม้มีความขมมากต้องใช้เวลาต้มนานกว่านี้ค่ะ หรืออาจจะต้ม2ครั้งเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องชิมรสชาติดูก่อน เสร็จเรียบร้อยก็เทน้ำร้อนออกแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าอีก1ครั้ง บีบให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็มาปรุงรสกันต่อค่ะ ก็จะมีต้นหอมใบแมงลัก หรือว่าลูกโดดไม่ต้องโขลกนะคะ ใส่เป็นเม็ดแบบนี้ได้เลยค่ะ และหมู3ชั้นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ปรุงรสด้วยน้ำใบย่านาง พริกหอมกระเทียมที่เราโขลกไว้ ตามด้วยหมู3ชั้น ข้าวเบือ จากนั้นก็ใช้มือเราลงไปคลุกออกแรงขยำให้หน่อไม้แล้วก็หมูสามชั้นมีความนุ่มด้วยนะคะ และมันก็จะออกจากหมูสามชั้นทำให้รสชาติมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หน่อไม้และหมูสามชั้นนุ่มดีแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ขั้นตอนนี้ก็ปรุงรสชาติตามชอบเลยนะคะ แล้วคลุกเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยต้นหอม ใบแมงลัก พริกกะเหรี่ยงหรือลูกโดดก็วางไว้ด้านบนของหมกหน่อไม้ คลุกให้เข้ากันจากนั้นก็พักไว้ก่อนแล้วมาเตรียมใบตองกันต่อค่ะ ถ้าหากใบตองสดๆไม่มีเวลาตากแดดก็นำไปลนไฟให้นิ่มก่อน ใบตองจะได้ไม่แตกน้ำในหมกหน่อไม้จะได้ไม่รั่ว ใช้ใบตอง2ชั้นและวางไปคนละแนวนะคะ ป้องกันใบตองแตก และเวลาตักหน่อไม้มาใส่ห่อก็ให้มีน้ำพอคลุกคลิก หมกหน่อไม้ของเราจะได้ฉ่ำน้ำ แต่งหน้าด้วยใบแมงลัก พริกกะเหรี่ยงหรือว่าลูกโดด และวิธีห่อก็ห่อลักษณะแบบนี้นะคะ ระวังน้ำจะไหลออก เสร็จเรียบร้อยก็กลัดด้วยไม้จิ้มฟัน ถ้าใบตองส่วนไหนเกินมาก็ตัดออกจะได้ดูสวยงาม เสร็จแล้วก็เรียงใส่ซึ้งเตรียมนึ่ง จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด พอน้ำเดือดก็นำหมกหน่อไม้ขึ้นไปนึ่งเลยค่ะ ใช้เวลานึ่งที่ 30 นาที หรือจนกว่าหมูจะสุก เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นรสชาติอร่อยๆ จะทำขายสร้างอาชีพหรือว่าจะทำทานในบ้านก็ถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนค่ะ